ก็สวัสดีครับ ตอนนี้เข้าสู่กับหน้าจอของผมผมอีกครั้งหนึ่ง คลิปที่แล้ว ผิดพลาดทางเทคนิคครับ ก็ได้ มาอัดใหม่ ก็วิธีการลงธีมง่ายมาก แค่เข้าไป คลิกขวาเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วกดตรงนี้แล้วก็มันจะมาหาให้คุณเองเลย ง่ายๆแล้วผม เอา ลงไว้ด้านล่างนะครับ เว็บลงไว้ด้านล่างให้คุณกดให้ง่าย เอาอยากได้เกมก็กดเอาเกมเอาครับ มันก็มาให้ ได้การ์ตูนก็หาเอาการ์ตูนครับ นี่นะ ได้การ์ตูนก็เอาการ์ตูน สมมติผมจะเอาไอ้เนี่ยกดโหลดเลย ง่ายๆ โหลดไปครับ แล้วรอให้โหลดเสร็จแป๊บเดียวเอง ไม่ถึง สามสี่ นาทีเหมือนพวกดาวน์โหลดนั่นหรอก ก็ แป๊บเดียวเอง แล้วโหลดเสร็จก่อน คุณอยากได้อะไรก็ได้ ถ้าคุณขี้เกียจกดหาก็พิมพ์เอานะครับ ก็โหลดเสร็จให้กดคลิกไปเท่านั้นละก็จะเปลี่ยนให้ทันทีเลยนะครับ ก็จะมีเสียงมาให้ด้วย ลบเนี้ย แล้วก็ ไหลให้เอง ก็สวยอยู่ ยังหน้าจอคอมแบบรกเลย อ่า ก็ได้รู้วิธีการลงธีมแบบใหม่ สอบถามอะไรที่ไม่ได้ก็ ด้านล่างนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ